นำเสนอโดย Man City Fan Thailand ทุบสถิติฮอตช็อต ฮาแลนด์ติดตลกจะทุบสถิติฮอตช็อตใน สี่ ปี เออร์ลิงฮาลันด์ยอดศูนย์หน้าแห่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ติดตลกบอกจะทำลายสถิติประตูสูงสุดตลอดกาลพรีเมียร์ลีกของอลันเชียเรอร์ลงให้ได้ก่อนหมดสัญญากับทีมเรือใบ ดาวยิงวัย ยี่สิบสาม ปีทำสัญญายาวจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด หลังย้ายจากดอร์ทมุนด์มาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อฤดูกาลที่แล้ว ผลงานอลังการเกินคำบรรยายถล่มประตูไป ห้าสิบสอง ลูกในทุกรายการและทำลายสถิติการทำประตูสูงสุดต่อหนึ่งฤดูกาลของพรีเมียร์ลีกที่เชียร์เลอร์กับแอนดี้โคเคยทำไว้ที่ สามสิบสี่ ประตูลงได้ โดยหัวหอกทีมชาตินอร์เวย์ซัดไป สามสิบหก ประตูบวกเพิ่มอีก แปด ประตูในซีซั่นนี้ทำให้ยอดถล่มประตูของเขาอยู่ที่ สี่สิบสี่ ประตูจาก สี่สิบสอง นัดในลีก เมื่อถูก The Telegraph ถามถึงเรื่องทำลายอีกสถิติของเชียร์เลอร์ที่เคยทำไว้โดยทำประตูสูงสุดตลอดกาลพรีเมียร์ลีก สองร้อยหกสิบ ประตูฮาแลนด์ตอบแบบติดตลกว่าสัญญาของผมเหลืออีกนานแค่ไหนอีก สาม ปี สิบ เดือนใช่ไหมยังมีเวลาที่ผมจะทำมันให้ได้ใช่ไหม ก่อนที่เจ้าตัวจะเสริมต่อทันทีว่านั่นคือสิ่งที่คุณไม่สามารถคิดถึงมันได้เลยคุณคิดได้แค่เกมถัดไปฤดูกาลนี้แล้วหลังจากนั้นเรื่องเหล่านี้จะตามมาเองในอีกสักพัก ถ้าหากผมยังอยู่อังกฤษต่อไปอีกสักสิบห้าปีแล้วจะทำไมจะเกิดขึ้นไม่ได้ไว้มารอดูกัน อย่างไรก็ตามถ้าพิจารณาจากสถิติที่น่าทึ่งของฮาแลนด์ที่ยิงเกินหนึ่งประตูต่อนัดนั่นหมายความว่ามีความเป็นไปได้ที่เขาอาจจะทำสิ่งที่เหลือเชื่อถล่มประตูขึ้นไปเทียบเท่าหรือแซงอันดับสองอย่างแฮร์รี่เคนที่สถิติของเขาหยุดอยู่ที่ สองร้อยสิบสาม ประตูหลังย้ายไปเล่นในบุนเดสลีกาฤดูกาลนี้ งานนี้หากจะเอาแบบไม่ตลกกับระยะเวลาที่ฮาแลนด์เหลืออยู่ก็ใช่ว่ามันจะเป็นไปไม่ได้นะครับยังไงเราก็เป็นกำลังใจให้นายทำลายอีกสักสถิติแล้วกันนะฮาแลนด์สู้ๆ เรือจ่อเรียกฮาแลนด์ถกสัญญาใหม่ The Telegraph หนังสือพิมพ์อังกฤษปูดข่าวแมนเชสเตอร์ซิตี้เตรียมเปิดการเจรจาสัญญาใหม่เออร์ลิงฮาแลนด์กองหน้าตีนระเบิดในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า หัวหอกทีมชาตินอร์เวย์ยิงกระจายนับตั้งแต่ย้ายมาจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เมื่อปีก่อนซัดไปถึง ห้าสิบสอง ประตูจาก ห้าสิบสาม เกมที่ลงเล่นในฤดูกาลก่อนพร้อมคว้าทริปเปิลแชมป์กับสโมสรอย่างยิ่งใหญ่ ดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปียังเหลือสัญญาอีกถึง สี่ ปีด้วยกันแต่ดูเหมือนว่าเรือใบสีฟ้าอยากให้เขาฝากอนาคตระยะยาวต่อไปแล้วและจะเปิดการเจรจาในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าแหล่งข่าวระบุว่าเมื่อถึงเวลาเหมาะสมเราจะพูดคุยเรื่องอนาคตของเขาแต่เราอยากให้เขาอยู่ต่อไปอีกนานๆหลายปี อย่างเร็วเลยก็น่าจะภายในปีนี้ แต่มันยังไม่มีอะไรที่เป็นทางการหรอกนะ เออร์ลิงมีความสุขที่นี่ เราก็แฮปปี้ที่มีเขา มันกำลังไปได้สวยเลย เขาเข้ากับทีมได้อย่างเต็มที่ เราคุยกันถึงเรื่องประตูของเขา แต่ยังมีสิ่งที่เขานำมาให้ทีมนอกเหนือจากประตูด้วย ความอ่อนน้อมถ่อมตนและความต้องการที่จะพัฒนาของเขา ไม่ถูกพูดถึงมากพอ วิธีการทำงานของเขากับเพื่อนร่วมทีมก็ด้วย เขาไม่ได้โฟกัสแต่เรื่องสถิติส่วนตัวเลยนะ เขาอยากเอาชนะด้วยกันเป็นทีม และนี่คือสิ่งที่ทำให้เขาคือนักเตะที่ยอดเยี่ยมของเรา งานนี้หากมีการต่อสัญญาของฮาแลนด์ยาวออกไปจริงๆแล้วก็ ก็คงจะเป็นข่าวดีสำหรับแฟนชาวเรือใบสีฟ้า ยังไงก็อยากให้นายอยู่เรือต่อไปนานๆนะครับฮาแลนด์ แล้วแฟนๆนะครับ คิดเห็นกันอย่างไร คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใคร หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่านคือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงาน และช่อง Man City Fan Thailand ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆ ต่อไป ยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน